ท่ออย่างลั่น
เอาอะไรยังเอ้ยไม่ใช่เอาอะยัง
มันลบเยอะจังอ่ะใช่ไหมเนี่ย
<laughs> คุณจุกเป็นไรครับคุณจุก
เข้าเซิร์ฟไม่ได้ครับผมงงมากเลยตอนเนี้ย
ดูวุ่นๆนะครับ
อยู่ดีก็เป็นเฉยเลยครับผมไม่เคยเป็นเลยเนี่ย
แต่ว่าพี่แพทเทอร์ไปไหนวะไม่มีเขาไปกันหมดแล้วคุณดู เอ้ยเนี่ยไปครับคุณเจตตี้อยู่ไหมครับผม
โอ้โหเจอตัวนี้ด้วย
<laughs>
แล้วตัวนี้เนี่ยก็น่าจะแบบรุ่นใหญ่ของสม
ครับผมว่าไงครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับผมวันนี้ชนะวินร้อยเลยครับผม
รักคำสิงห์อ่ะ
วันนี้เหรอครับ
ใช่ครับคุณดูอยากให้มาสัมภาษณ์ครับ
วันนี้ก็โอ้โหน้องๆเต็มที่ทุกคนเลยครับเล่นกันแบบดีกันมากเลยครับไม่รู้จะหาคำไหนมาติไม่มีแล้วครับตอนเนี้ยมันอย่างเดียวก็คือก็ต้องพากันชนะครับก็ตรงนี้ต่อไปก็ต้อง
อืม ครับ
ผมเนี่ยรอดูอยู่ว่า สายบีใครจะขึ้นมานำครับ
มีอะไรฝากถึงคนที่จะขึ้นมาสู้กับคุณในรอบหน้าไหม
เพราะว่า ฝากถึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ เตรียมที่ชุบมาเยอะครับเพราะว่า พวกผมไม่น่าล้มครับฝั่งเขาน่าจะล้มแทน
เชี่ย
โอ้โห
โอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พูดว่าอะไรครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ดีใจด้วยครับผม เขาบอกว่าเตรียมที่ชุบไปเยอะๆนะครับเพราะฝั่งเขาน่าจะไม่ล้มกันเลยนะครับ
เออ
โอ้โห
ผมโอ้โห ถือว่าเป็นคำบัฟที่แบบ
พี่แจ็คเหมือนเขาจะให้
ทำไมครับ
ว่านิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่เนาะ
แข่งพรุ่งนี้นะครับพี่
เขาแบ่งกระติกท่อมให้เพื่อนแล้วแบบเพื่อนไม่
อืมอะไรนะ
เหมือนเขาจะให้แข่งพรุ่งนี้นะพี่เหมือนเขาบอกว่าเขาจัดตารางมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ประกาศอะครับ
เอ้าไม่ประกาศมันไม่ได้ผิดที่เราดิถ้างั้นอ่ะ
เออพี่โทกำลัง
แล้วเขาประกาศนัดวันเดียวด้วยนี่
พี่โทกำลังคุยอยู่ตรงนู้นนะพี่ตรงที่เสีย
โอ้ ไม่เหี้ยเสียเวลาเว้ยสัตว์
ได้แข่งแมตช์เดียวเองเหรอวะเพื่อนวันเนี้ย
ควยมาตั้งเร็วไอ้สัตว์
เท่จัด รักใครชอบใครนะครับอย่าลืมแชร์แล้วก็คอมเมนต์มานะว่ารักใครชอบใครพิมพ์กำลังใจให้เพื่อนเยอะๆเนาะในวันที่เพื่อนกลับมาดูย้อนหลังนะจะได้แบบเอ้ยเพื่อนเราแม่งมาพิมพ์มาแบบ มันดีใจนะคนดูตอนที่สมัยผมอยู่วินเทอร์ผมแข่งอ่ะผมมานั่งอ่านคอมเมนต์ย้อนหลังอะไรเงี้ยแบบเพื่อนเรามาพิมพ์แบบแบบมันตื้นตันเนาะดีใจดีใจใช่ครับ
จริงครับจริงครับ
เนี่ยมาแล้วครับผมสตาร์คสู้ๆ
แบบเชียร์ UF ก็ เชียร์ UF ก็หัวใจสีฟ้าใช่ไหม ก็ UF ตามด้วยหัวใจสีฟ้า
อะไรของที่เซียจัดตารางอะไรอ่ะเออ ไม่ตารางควรออกมาก่อนสัก2-3 วันนะจริง
ขนาดซ้อมยังซ้อมก่อน2 วันเลยเพื่อนเลย
อืมงานด่วนวะเนี่ยอันนี้งานด่วนชวนยิ้มมาเนี่ย
21เข่งมาแล้วครับผม
ไม่คือเขาแบบมาเม้นไงมาเม้นแบบว่าเป็นสีอะไรใช่
อ๋อเชียร์ทีมไหน เหมือน UI จะเริ่มแล้วนะครับผม
อ๋อผมเข้ามาแล้วครับ
สวยครับผมมาครับมากด E เลย
ว่าไงน้องว่าไง
พี่เฟิร์กดูจากพี่โทอ่ะพี่เขาสรุปให้ละตอนนี้ คือเหมือนพรุ่งนี้จะไม่มีนะจะ
อันนี้ก็เป็นหน้าของล็อบบี้นะครับคนดูอาจจะยัง
ฮะ
อ่า
ไม่รู้นะล็อบบี้ก็คือการ
ก็แย่แล้ววันธรรมดานะเว้ย
แต่ผมมองว่ามันเล่นวันนี้จบก็ได้นะ
มันจบวันนี้ก็ได้พี่แต่เขาไม่ทำ
ไม่นานอ่ะเออ มันแมตช์ละ30
ไม่
นาที
คือสิ่งที่เขาพูดมาคือเขาบอก
มาครับผม UI ก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับข้างบนเป็นหน้าของ C9 Stark แล้วก็วาเลนไทน์นะครับ
รอแต่เขาไม่รู้เขาทีพูด
ผม ปิด UI Twitter ได้ไหมเนี่ย
จริงมันจบวันเดียวได้
รูมห้าครับวาเลนไทน์รูมห้าวาเลนไทน์เข้ามา
ใช่
ไปถาม เจมครับปิด Twitter นี่ต้องพิมพ์ว่าอะไรครับ พี่สภาปิด Twitter ยังไงครับ
ไม่ครับ
ปิด Twitter นี่ต้องพิมพ์ว่าอะไรครับ
นึงนะ
Hey, wake up.
ไอแชท
Toggle
ไอแชทลองพิมพ์ไปแล้วมันไม่หายครับ
Twitter ค่ะ
อ๋อเขาโป๊กไหมผมแล้วนะผมโป๊กให้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
TOGGLE TWITTER
โอเคครับขอบคุณครับผมครับ
ครับ
โอเคปิดระบบ Twitter เรียบร้อยเราจะได้เห็นแบบการแข่งกันอย่างชัดๆเนาะ
อ้าวทำไมผมเห็นเนี่ยครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อ๋อปิดละอ้าว มันยังมาอยู่เลยเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
Hey, wake up.
เพราะผมไม่เห็นปิดเลยครับ
มารักใครรักชอบใครนะครับผมอย่าลืมให้กำลังใจกันมาเนาะ